อย่างที่รู้กันว่าพระเอกนั้นมีคู่แข่งเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือไอ้แซบน็อกผู้ที่คลั่งไคล้ในจอมมารราชาปีศาจขั้นสุด และวันนี้เป็น route ของเขาครับผมไปรับชมกันไปกับคลิปสปอยมังงะไมลิมุชิตะอิรุมะคุงภาคที่ ห้า ตอนที่ หกถ้าเป็นมังงะจะเป็น chapter ที่ สองร้อยห้า ถึง สองร้อยหก ผมคิดว่าเหล่านักเรียนโรงเรียนบาบลุสทุกๆคน หรือว่าเรา The King of อิรุมะทุกๆท่านเนี่ยก็รอมานานรอทุกๆสัปดาห์ละ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากระทืบไลน์ให้พร้อมแล้ว แล้วเราไปใจไปใส่กันเลย หน้าห้องชมรมราชาปีศาจพระเอกก็ได้ไปที่ชมรมนั้นครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับมาแล้วครับ นี่คือชมรมราชาปีศาจใช่ไหมครับพอดีผมมีบางอย่างที่อยากจะสอบถามอ้าวพากันดึงตัวพระเอกเข้าไปหมดเลย ชมรมราชาปีศาจแห่งบาบิลอน ที่นี่จะรวบรวมการสนทนาและวีรกรรมต่างๆของราชาปีศาจเอาไว้จนหมดไอ้ซอบน็อกก็สงสัยว่าแต่อิรุมะคุงนะทำไมมึงถึงถูกบูชาอย่างกับราชาอย่างนั้นวะเพื่อนนั่นน่ะสิแต่ผมก็ดีใจนะครับที่พวกเขาต้อนรับผมอย่างไมตรีจิตขอโทษละกันที่เข้ามาอย่างกระทันหันแต่ก็มีบางอย่างที่อยากจะคุยกับแซกน็อกคุงนะนี่ครับชาท่านแซบน็อกขอบใจมากฉันจะคุยกับแซบน็อกเรื่องราชาปีศาจฮะก็บอกมาไวๆสิเพื่อนอยากจะฟังบทไหนอะผมนี่รู้หมดเลยเดี๋ยวจะเล่ามาตั้งแต่ตอนแรกกันตอนสุดท้ายเลยมานี่มานี่ นี่คือห้องสมุดของชมรมเราว้าวรวมไปด้วยเรื่องราวของราชาปีศาจเต็มๆแน่นๆอยากจะอ่านเล่มไหนสะดุดตาเล่มไหนคือใส่ได้เลยเพื่อน love เพลงก็หยิบชีวประวัติของราชาปีศาจเดคิล่ามาอ่านท่านเดคิล่านะเพื่อนโคตรจะคลาสสิกเลยคือท่านเป็นราชาปีศาจที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาลแต่ท่านก็ได้หายตัวไปหายตัวไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ในตอนที่ท่านปกครองโลกใต้พิภพนั้นโลกใต้พิภพโคตรจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แม้แต่ราชาปีศาจองค์ใดก็ไม่สามารถเทียบได้แม้กระทั่งพลังเวทมนต์ทรงเสน่ห์ก็ตามไม่มีใครเทียบได้เลยโลกใต้พิภพมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในสมัยของท่านมีตำนานหนึ่งที่เกี่ยวกับท่านที่ฉันชอบมากๆเลยเพื่อนตำนานภูเขาแหลมจากสงครามภาคเหนือเว้ยกองทัพสองกองกำลังต่อสู้กันที่แดนเหนือของตะวันตกเฉียงเหนือเรียกว่าจัตุรัสแห่งความตายก่อนที่ทั้งสองกองจะปะทะกันใต้หน้าผานั้นท่านคือเดินเข้ามาแบบชิวๆไม่สนใจเลยว่าเขาจะฆ่ากันตายยังไงก็ตามอาวุธทุกชนิดอาวุธทุกชิ้นท่านรับเอาไว้หมดใช้ร่างกายของตัวเองนั้นเป็นเครื่องบรรณาการเอาล่ะสงครามนองเลือดจบลงละทุกๆคนตามฉันมาผู้เสียชีวิตคือศูนย์ผู้บาดเจ็บหนึ่งรายก็คือตัวของท่านเองในวันนั้นทุกๆคนได้เห็นสิ่งที่เหมือนกับภูเขาอาวุธที่มีหนามแหลมเสียบทิ่มแทงแบบนับไม่ถ้วนฉันอ่านมันหลายรอบมากเลยตั้งแต่ตอนเด็กและฉันก็ชื่นชมท่านมาเรื่อยมาเกี่ยวกับความกล้าหาญของท่านนับตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่เคยหลบอาวุธเลยแม้แต่ชิ้นเดียวจะอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของฉันน่ะเออแต่เมื่อนานมานี้ฉันได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไปการที่ท่านยอมรับอาวุธทุกอย่างนั้นไว้กับตัวเองอาจจะอยากรู้ว่าความเจ็บปวดจากสงครามนั้นมันเจ็บปวดมากเพียงใดก็ได้การยุติสงครามได้นั้นเป็นเครื่องชี้วัดว่าท่านเหมาะสมที่จะเป็นราชาปีศาจอาจารย์เซอร์เบอร์ก็เคยบอกว่าการเรียนรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นก็สำคัญเหมือนกันพอได้ยินแบบนี้อิรุมะคงก็คิดว่าเขานั้นเป็นคนใจดีมากๆแน่ๆจริงๆกองทัพไหนที่ท่านไม่ชอบท่านก็กวาดเรียบภายในคืนเดียวนะในระหว่างที่เดินเล่นนึกอยากตั้งประเทศแม่งก็ตั้งมันซะตรงนั้นเลยบางทีท่านชอบแม่น้ำสายไหนท่านก็ขุดจนว่าแม่น้ำสายนั้นไหลไปจนถึงปักคฤหาสน์ของตัวเองอ่ะแล้วท่านก็ถูกมือขวาของท่านดุอยู่บ่อยๆแต่จริงแล้วที่บ้านของฉันน่ะมีการบันทึกว่า ท่านเดกิล่านั้นใช้อาวุธแบบไหนอยู่นะ แต่มันก็เป็นอาวุธที่แปลกๆอะเพื่อนพอพระเอกได้ยินเรื่องเล่าก็วิวว้าวอย่างเต็มที่ มันสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะเพื่อนคำพูดของพวกท่านการใช้ชีวิตของพวกท่าน กลายเป็นสัญลักษณ์ของโลกใต้พิภพทุกๆคนต่างเคารพรักพวกเขา ที่ฉันอยากจะเป็นราชาปีศาจก็เป็นเพราะแบบนั้นเพราะว่าราชาปีศาจแม่งโคตรเจ๋งอิรุมะคุงเห็นความราชาปีศาจในตัวของไอ้แซฟน็อกอะครับอือหือไอ้แซฟน็อกนี่คืออึ้งเลย จริงหรือว่าเพื่อนอิรุมะอือหือตรงไหนล่ะเพื่อนที่ที่ฉันเหมือนกับราชาปีศาจอืมอาจจะเป็นที่บรรยากาศก็ได้นะเพื่อนอ่าแล้วแล้วฉันเหมือนปีศาจราชาปีศาจต้นไหนเอ่อต้องต้องขอดูก่อนนะว่าเหมือนกับราชาปีศาจต้นไหนเนาะแม่อิรุมะคุงนี่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยหลงในตัวเขาได้เสมอๆเลยนะเนี่ยราชาปีศาจสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะเพื่อนโอ้สุดยอดไปอย่างที่พูดเลย ฉันชอบเรื่องสวนดอกไม้โยคาคุริมากเลยเอออันนั้นนะโคตรเท่เลยอิรุมะแต่มันก็มีหลายๆอย่างนะเพื่อนที่ฉันอ่านไม่ออกอะแซฟน็อกช่วยอ่านให้ฉันทีแต่สิ่งที่ไอแซฟน็อกแปลกใจนั่นก็คือไม่คิดว่าอิรุมะคุงจะสนใจเรื่องราชาปีศาจขนาดนี้ฉันดีใจนะแต่ว่าช่วยเล่าให้ฉันฟังทีว่าทำไมนายถึงมาสนใจอะเพื่อนเอออาจจะเล่าแบบลงรายละเอียด detail ลึกๆไม่ได้นะแต่แบบคร่าวๆแล้วกันเนาะฉันตัดสินใจว่าฉันจะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆสิ่งต่างๆที่ฉันไม่เคยคิดที่จะใส่ใจมันเลยอ่ะฉันก็เลยอยากรู้นะว่าราชาปีศาจเป็นยังไงคืออะไรเพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวความรู้ให้มากพอเอ่อพอเข้าใจใช่ไหมเพื่อนคือคือแม่งข้าวเกินไปอ่ะข้าวจะว่าไม่ไม่ไม่เข้าใจเลยอ่ะครับยังไงอีกสักครั้งเราค่อยมาคุยกันอีกเนาะเออคงจะมีโอกาสอีกได้เพื่อนมาเสมอได้เลยนะพระเอกก็ได้เมลไปขอบคุณไอแซฟน็อกครับที่ไอแซฟน็อกนั้นให้ยืมหนังสือมาเยอะมากมายแต่พระเอกสัญญาเลยว่าจะอ่านให้หมดทุกเล่มทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อนงั้นเหรออืมงั้นก็ลองโทรหาน้องสาวสักหน่อยละกันฮัลโหลลิเวียฉันคิดว่าจะกลับบ้านสักนิดหน่อยฮะเอาเกิดอะไรขึ้นพี่ เสียงดังจังเลยวะแค่พิสชายจะกลับบ้านนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยดูประตูบ้านไอแซมน็อกโอ้โหอันเบลเลอร์เธอกัดซอยด้วยฮะกาจะเสกดาบออกมาไอ้ดาบนี้นี่มันเป็นคล้ายๆกุญแจปะชัดเจนเลยฮะยัดเข้าไปหมุนกลึกกึก ประตูบ้านก็ต้องใช้กุญแจเลยไม่เปิดเข้าไปเฉยๆก็ถือว่าไม่ใช่บ้านในป่าเหมือนน้องคาร่านะเป็นปราสาทใหญ่โตเป็นลูกคุณหนูยินดีต้อนรับกลับครับมาสเตอร์ซาบุโร่เป็นไงยาเมนด้าสบายดีปะก็ก็สบายดีนะครับน้องสาวคือวิ่งชาร์จมาแต่ไกลกระโดดหมับเข้าให้ท่านพี่ยินดีต้อนรับกลับนะคะคลิปที่แล้วผมบอกว่าลิเวียป้าจริงๆแล้วน้องแกชื่อว่าซิลเวียครับผมเออเป็นยังไงบ้างซิลเวียสบายดีไหมมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะใช่ไหมจ๊ะยาเมนดาพี่จะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนอะสามวันเลยป่ะสี่วันหรือเป็นเดือนเป็นปีเลยป่ะพี่อ่ะพอดีพี่กลับมาเอาหนังสือเฉยๆอะค้างสักคืนหนึ่งก็พอละอ่ะโอเคค่ะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับราชาปีศาจหรือเปล่าครับท่านใช่แล้วพอดีว่าเพื่อนของฉันอยากจะยืมหนังสือเขามีนามว่าอิลุมะนะเขาโคตรจะดังโคตรจะเด่นในบาบิลุสเลยแล้วก็เป็นคู่แข่งของฉันด้วยฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะเจอเขาแต่ว่าเขาได้หนังสือไปคงจะอ่านอย่างเมามันแน่นอนจริงๆหนูมีความลับที่ให้พี่กลับมาหนูค่อยจะบอกนั่นก็คือหนูสอบติดโรงเรียนบาบิลุสนะนะคะพี่ชายนี่สอบเข้าได้แบบผ่านฉลุยชุยชุยโอ้ ซึ่งเป็นน้องสาวของพี่ พี่ชายเขาจะดีใจแต่จริงๆแล้วข้อเขียนน่ะหนูแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยล่ะค่ะอะฮะคืนนี้เราจะจัดปาร์ตี้ฉลองอย่างเต็มที่ยามันด้าจัดการให้ที่เรียบร้อยแล้วครับผม master เซอร์ไพรส์ยังไม่จบนะคะมีมากกว่านี้อีก เป็นการยินดีต้อนรับที่พี่ชายกลับมาที่บ้านแล้วก็หนูสอบติดด้วย นี่หมับเข้าให้ไงเราไม่ได้เจอกันสักพักแล้วนะหลานชายอ้าวโอ้โหไอ้มันตัวร้ายนี่หว่า ซึ่งไอ้ตัวร้ายนั้นเป็นลุงของไอ้แซฟน็อกฮะเฮ้ยคุณลุงมาได้ไงอ่ะแล้วงานการไม่ทำเหรอครับ ตอนนี้ลุงว่างลุงว่างก็เลยมาเอ้ยลุงพูดเรื่องนั้นให้ฟังหน่อยเยอะๆหน่อยครับเรื่องงานของลุงอ่ะเท่าที่ดูผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นลุงนะครับน่าจะเป็นน้ามากกว่าน้าแกเป็นสิบหนึ่งในสิบสามมงกุฎอ่ะและเป็นหัวหน้ากองทัพปีศาจแห่งทิศใต้เพียงแค่เอ่ยชื่อว่าทันเดอร์ลอร์ดเพียงเท่านั้นก็ทำให้เหล่าศัตรูนั้นขวัญหนีดีฟอร์เพราะว่าวีรกรรมความกล้าหาญเขานั้นมากเกินกว่าที่จะนับได้แม่ไอหลานชายนี่ก็ยังชอบราชาปีศาจไม่เปลี่ยนเลยอยู่แล้วครับนะน้าของเรานี่โคตรเจ๋งเลยอ่ะได้เป็นถึงหนึ่งในสิบสามมงกุฎอ่ะแต่พี่ชายก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดพวกเราทั้งพ่อทั้งน้าน่ะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยต่างกันโดยสิ้นเชิงให้หลานชายใช้ได้ยินว่านายยังไม่ได้ไปหาลูกพี่เลยนี่หว่ามาไปด้วยกันดีกว่าก็พากันลากตัวไอ้แซฟน็อกไปหาคุณพ่อก็ไม่รู้สิทำตัวไม่ถูกไม่ได้เจอกันมาหลายปีดูข้างบนหัวฮะไม่รู้มันจะหล่นมาสักหัวแต่ตอนไหนเฮ้ย เยอะชิบเป่งข้างในนี่คือกำลังตีเหล็กอย่างเมามันมีคนอยู่ไหมครับเปิดประตูให้หน่อยครับเนาะลูกชายคุณก็อยู่ที่นี่ด้วยเด้อเปิดแม่ลูกลูกชายบอกเออเออผมเพิ่งเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับผมป๋าอ๋อโอเคเข้าใจแล้วแล้วแล้วไงเงียบเอาเปิดสิเฮ้ยป๋าขาคือคือไม่ได้คุยกับพี่มาตั้งนานไม่มีอะไรที่คุยมากกว่าแบบเออเออออหรอคะโอเคถ้าพ่อไม่อยากจะคุยก็ก็ไปก็ได้ลูกชายเองไม่สามารถเป็นราชาปีศาจได้หรอกโอ้โหคือแบบ คือโอ้โหเจ็บจี๊ดทุกคนก็แบบผวากันหมดจู่ๆก็เอาหัวขู่ประตูดังปากคือ อะไรไหนลองพูดมาซิว่าทำไมผมถึงจะเป็นราชาปีศาจไม่ได้เฮ้ย ขอโทษนะครับพอดีว่าอารมณ์มันขึ้นเอาไว้ค่อยมาคุยกันใหม่แล้วกันนะได้ได้ครับลูกพี่นั่งเศร้าเลยครับงานนี้ไอ้แซฟน็อกเราแม่ไอ้หลานชาย ความสัมพันธ์ของเรากับคุณพ่อนี่เข้ากันไม่ได้จริงๆเนาะผมขอโทษนะครับอาที่ได้แสดงด้านแบบไม่อารมณ์ไม่อารมณ์ไม่ดีให้ท่านได้เห็นนะถึงแม้พ่อจะไม่ได้ให้กำลังใจแต่อานะเชียร์เราอยู่อย่างเต็มที่นะหลานนะทำทุกอย่างได้ดีอยู่แล้วจะเป็นไงถ้าหากว่าอาพูดว่าเราสามารถเป็นราชาปีศาจได้หลานอยากจะเป็นหรือเปล่าไอ้แซฟน็อกคือช็อกไปเลยฮะเอาละครับคลิปนี้ก็มาแต่เพียงเท่านี้กว่าจะมาก็อาทิตย์หน้าใช่ไหมจะรออยู่ใยสับสับขา สมัครสมาชิกเลยดีกว่าไหมเพื่อไปรับชมจนจบภาคแล้วก็ภาคต่อไปด้วยถ้าหากว่าท่านกดติดตามแล้วไม่มีปุ่มสมัครสมาชิกเด้งขึ้นมาหรือว่าปุ่มจอยนั่นเลยครับก็ให้ไปที่คำอธิบายคลิปก็จะมีลิงก์ให้เรากดไปสมัครสมาชิกได้เลี้ยงกาแฟผมเดือนเพียงละยี่สิบบาทถูกมากหรือท่านอยากจะเลี้ยงกาแฟแก้วที่มีมูลค่าที่แพงกว่านั้นผมก็ยินดีดีใจด้วย ยังไงซะก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะถ้าว่าท่านใดที่ไม่ได้สมัครสมาชิกผมก็จะลงให้ทุกท่านได้ดูทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วยาวๆยันกลางปี เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอิรุมะคุงมาครบทุก chapter แล้วอะไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วอะก็ประมาณนี้แหละครับ เอาเป็นว่าพวกเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยครับ มันจะได้แจ้งเตือนท่านในคลิปใหม่ที่มา bye bye ครับผมรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับเหล่าอัศวินไม่ใช่ <laughs> เหล่านักเรียนบาบิโลนทุกๆคนย่า
ฉันน่ะเป็นเด็กเรียนแต่ตัวเธอน่ะเป็นเด็กเรียนน่ะวันวันๆไม่ทำอะไร แต่ว่าฉันมีความภาคเพียรอยู่ส่งจดหมายรักให้เธออยู่ทุกวัน นั่งรถไปโรงเรียนกับเธออยู่เป็นประจำคนที่แอบชอบเธอมันมีเป็นล้าน เธอเชื่อไหมส่วนมากคือเพื่อนของฉันฉันจะคอยปลอบใจตอนที่เธอ